เพราะว่า มีสสท่านหนึ่งจากพรรคฝ่ายค้านนะครับที่อภิปรายโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยงบ หกสิบแปด นะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมีการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดอาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่เสียหายได้ในฐานะที่ผมเป็นประธานอนุกรรมการนะครับแล้วก็มีอนุที่ทำงานด้วยกัน ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับเพราะนั้นอยากจะขอชี้แจงผ่านจากแคนาดานะครับเพราะว่าบางอย่างที่มันไม่ถูกไม่จริงไม่ควรไม่น่าจะนำเสนอสิ่งที่ผิดเพี้ยนที่ทำให้เข้าใจผิดแล้วอาจจะทำให้ผู้ที่ต้องการทำงานจริงๆเสียกำลังใจในส่วนของปี หกสิบแปด ที่เราขอนะครับคณะอนุแล้วก็ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นที่ขอไปเนี่ยห้าร้อยกว่าล้านแล้วปรับลดมาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับ
เชฟชุมพลถึงขั้นต้องออกมาอัดคลิปนะอภิปรายว่าไอ้สสนะมันพูดไม่จริงมันพูดเท็จมันพูดบิดเบือนนะครับนี่ฮะ โอ้โหไปอภิปรายเรื่องงบอาหารงบอะไรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอะไรเชฟชุมพลเป็นกรรมาธิการก็ต้องออกอธิบายเป็นทีละข้อเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่นะเออมันไม่ใช่งบห้าสิบสี่ล้านนะมันเหลือเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ เออเนี่ยครับ ช่วงนี้ไอ้พรรคส้มนี่นะ ขยันจริงๆขยันอภิปรายบิดเบือนนี่ถ้าเขาไม่ออกมาชี้แจงนี่โอ้โห นะก็เข้าผิดใจผิดกันไปใหญ่ เออแล้วถามว่าไอ้พวกด้อมส้มนี่มันก็เขาเรียกว่าอะไรยังไปว่าเชฟชุมพลอีกนะ บอกว่าเออทำไมไม่ไปชี้แจงในสภาล่ะเอา เออ ไปหาว่าเชฟชุมพลทำไมไม่ชี้แจงในสภาก็เขานะฮะไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เข้าไปในสภานะครับ เออนะ เขาไม่ได้มีโอกาสจะชี้แจงไงมันอภิปรายไปแล้วไง นะอยู่ตรงไหนก็ชี้แจงได้นะก็เขาทำชี้แจงขนาดนี้มึงยังไม่เชื่อเขาอีกยังไปหาว่าเชฟชุมพลเนี่ยนะไม่เชื่อเชฟชุมพลหรอกจะเชื่อพรรคส้ม เนี่ยไอ้พวก ไอ โอ ส้มอยู่ใน TikTok นะครับก็ไปด้อยค่าเชฟชุมพลอีกเนี่ยเชฟอ่าบอกอะไรนะเชฟบอกไอ้นี่แหละพรรคส้มนี่แหละระดับหนึ่งแฉ โอ้โห นะ โอ้ตอนนี้มันก็ด้อยค่าทหารนี่สารพัดอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นงบซื้อรองเท้าก็เอานะ <laughs> นะไอ้วิโรจน์ก็งบซื้อถ่านไปแล้วนะครับนะงบอ่าอะไรเขาเรียกว่างบซื้อรถโมบายคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ไปด้อยค่ามันก็ตลกมันไม่รู้เรื่องอะไรไง ไอ้พรรคส้มนะ เออนะครับรถโมบายคอนเสิร์ตเขาเอาไว้จัดเขาเรียกว่าอะไรก็การแสดงคอนเสิร์ตนั่นแหละ มันจะมีเหมือนเป็นรถแห่ท่านผู้ชมแต่มันไม่ใช่รถแห่นะมันเป็นแบบรถเวทีคอนเสิร์ตมันจะเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์แล้วมันก็จะกางขึ้นมาออกปัน ออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเวทีได้เลยเพื่ออะไรเพื่อเขาเรียกว่าเป็นหน่วยทหาร เขาเรียกว่า อ่าอะไรอะ หน่วยทหารประชาสัมพันธ์อะ หน่วยทหารเขาเรียกว่าเอาหน่วยทหารแสดงคอนเสิร์ตอะ เออหน่วยทหารมวลชนอะ เขาเอาไว้แสดงคอนเสิร์ตเอาไว้จัดกิจกรรมไว้อะไรต่างๆนะครับเอาไว้อะไรเขาเรียกว่า เอาไว้สื่อสารมวลชนน่ะเขาเรียกว่าอะไรแอดมินนึกนึกคำไม่ออกมีคำของเขาอยู่อ่ะ นะมันก็ไปด้อยค่าโอ้ยทหารซื้อรถแห่ เนี่ยเห็นไหมเออ มึงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยมึง นะสัตว์แต่จะด้อยค่าเขาอย่างเดียว นะครับ เออทหารก็ต้องมีหน่วยดุริยางค์หน่วยเล่นคอนเสิร์ตหน่วยอะไรเพื่อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะแอดมินนึกนึกคำไม่ออก นะ เออนั่นแหละนะครับ ติดอยู่ที่ปากนะเออ เอาไว้ entertain เอาไว้จัดงานคอนเสิร์ตเอาไว้สันทนาการนะนะเวลามีคอนเสิร์ตมีอะไรเออก็ใช้หน่วยนี้แหละไปตั้งปุ๊บเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมึงก็ไปหาด้อยค่าเขา นะไม่รู้เรื่องรู้ราวไปตลกหัวเราะขำอะไรเงี้ยโอ้ นะคนพวกนี้ นะครับโอ้ นะโจมตีทหารอย่างเดียวเลยเก่งกับทหารอย่างเดียวเลย นะไออะไรนะข้อมูลเท็จไอเรื่องยาก็อันนึงแล้วเห็นไหม นะไปด้อยค่าโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าไอเนี้ยนะว่าเอ่ออะไรนะ กรมการยาเนี่ยเขาให้ เอ็ม โอ ยู กับทหารเพื่อที่จะผลิตยาแจกจ่ายใช้ในประเทศ นะ เออ นะครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ